ในเรื่องการบริการหลังการขายของรถพ่วงข้าง SIAM SIDECar เองเนี่ยนะครับเรามีศูนย์บริการเกี่ยวกับเรื่อง มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างโดยเฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็น ศูนย์ที่ตรงเมเจอร์รัชโยธินเองนะครับเมเจอร์รัชโยธินเรามีช่างสำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะฮะรถมอเตอร์ไซค์ก็สามารถมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาเช็คระยะนะครับ มาซ่อมนะฮะเรามีช่างเตรียมพร้อมบริการท่านลูกค้าไว้อยู่นะครับรถพ่วงข้างมีปัญหานะครับหรือว่าอะไรไฟไม่ติดนะฮะระบบไฟไม่ติด มอเตอร์ไซค์มีปัญหาโช้ครั่วนะฮะโช้ครั่วโซ่ดังเครื่องดังนะครับมาให้ศูนย์บริการเราดูเรารับบริการนะครับรถพ่วงข้างของท่านลูกค้านะครับก็เรียกได้ว่าไม่ทอดทิ้งลูกค้าทุกคนนะฮะออกรถไปแล้วนะครับไม่ใช่ว่าออกกันเลยนะครับก็บริการหลังการขายนะครับมีศูนย์บริการนะฮะเราบริการรถให้กับทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของงานติดตั้งก็อย่างที่บอกไว้นะครับก็ มาตรฐานนะฮะแข็งแรงไม่หักไม่คดไม่งอนะครับเป็นมาตรฐานจริงๆนะฮะแล้วก็ตั้งศูนย์ดีนะครับ ในเรื่องของ รถพ่วงข้างนะฮะก็อยากจะให้ทุกท่านที่สนใจในธุรกิจ SME เนี่ยนะครับได้มาหันมาดูกันนะครับเพราะว่าตัวนี้คือหน่วยจรยุทธ์จริงๆนะฮะหน่วยจรยุทธ์ในการที่จะเข้าไปในพื้นที่ที่มีคนเยอะแต่แพงค่าเช่าที่แพงนะฮะจะไปเปิดร้านมันก็แพงนะครับอันนี้ก็สามารถเจาะเข้าไปในกลุ่มได้เลยจะขึ้นไปทางฟุตบาทก็ได้นะฮะขึ้นฟุตบาทเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมเชื่อได้ว่า อันนี้ก็ไม่ได้แนะนำนะก็ถ้าเทศกิจมาเราก็ลงนะครับหรือว่าก็จอดตรงไอ้ตรงช่องจอดรถนะครับช่องจอดรถเพราะว่าร้านค้าของเรามันเป็นร้านเล็กๆนะครับก็สามารถที่จะ ซอกแซกได้นะครับสามารถที่จะหลบลี้อะไรกันนิดๆหน่อยๆได้ตำรวจก็ไม่ว่านะครับเพราะมันเป็นร้านเล็กๆมันน่ารักกันนะครับ ครับผมเราก็มาแนะนำกันแล้วเรารับทำทุกธุรกิจนะฮะธุรกิจไม่ว่าจะเป็นโรตีไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะฮะ กล้วยทอดนะครับกล้วยทอดไอศครีมตัวนี้ไอศครีมอันนี้ผมลืมแนะนำไปเลยอันนี้เล่นถังนี่เลยนะครับถังใหญ่เลยนะอันนี้เป็นถังเสียบปลั๊กครับผมก็เหมือนไอติมแบรนด์ยักษ์ใหญ่อะครับก็เสียบปลั๊กตู้เย็นกันเลยนะครับอันนี้ก็ลุยกันเลยนะฮะลุยกันทำกันเลย ก็รถพ่วงข้างนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานสีนะฮะงานไฟเบอร์การติดตั้งนะฮะการออกแบบนะฮะ ผมบอกได้เลยว่าคุณเอาไปทำตลาดได้นะครับไม่อายใครแน่นอนนะครับไม่อายใครแน่นอนก็อยากจะให้ลูกค้าทุกท่านทุกคนเนี่ยนะครับมองเห็นในส่วนของหน่วยจรยุทธ์ตัวนี้นะครับซึ่งนะครับผมเชื่อได้ว่าท่านลูกค้าเนี่ย บอกได้เลยว่าการลงทุนครั้งนี้คืนทุนได้ไม่ยาก โดยเฉพาะนะฮะโดยเฉพาะในแหล่ง ในแหล่งของพวกท่องเที่ยวนะฮะในแหล่งของพวกท่องเที่ยว ลองนึกภาพดูว่าถ้าเป็นรถพ่วงข้างธรรมดานะครับฝรั่งจะกล้ากินไหมครับ พวกน้ำหรือว่าพวกอาหารเป็นรถพ่วงข้างธรรมดานะครับแต่นี่เราไม่ใช่รถพ่วงข้างธรรมดานะเรามีศักดิ์ศรี นะครับเรามีศักดิ์ศรี เราเป็นร้านค้าเคลื่อนที่นะฮะเราเป็นร้านค้าเคลื่อนที่ไปกับพร้อมกับมอเตอร์ไซค์นะฮะเรามีศักดิ์ศรีเรามีแบรนด์นะฮะก็อยากจะให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยมองตรงส่วนนี้นะครับว่ามันคือโอกาสทางธุรกิจที่มันทำเงินได้นะครับแล้วขยายสาขาได้นะครับหลายๆท่านที่ ลูกค้าที่เอารถไปแล้วก็น่าจะรู้ศักยภาพของรถพ่วงข้างตัวนี้อยู่ว่ามันทำเงินได้ขนาดไหนมันคืนทุนได้เร็วขนาดไหนนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่า ลูกค้านะครับถ้าเราทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเนี่ยนะครับลูกค้าจะยังไม่เห็นหรอกนะครับจะยังไม่ได้ชิมรสชาติอาหารของท่านหรอกนะครับยังไม่รู้หรอกว่าจะอร่อยหรือเปล่านะครับ แต่ร้านค้านะครับร้านค้าที่ดูดีนะฮะร้านค้าที่สวยมันจะช่วยดึงลูกค้าให้มาทดสอบนะฮะรสชาติอาหารของท่านนะครับจะช่วยมาดึงให้มาทดสอบรสชาติอาหารของท่านว่ารสชาติอาหารของท่านเนี่ย ถูกปากไหมนะครับถ้าถูกปากนะครับครั้งที่1ถูกปากครั้งที่2ถูกปากครั้งที่3คุณได้ลูกค้า ที่ซื่อสัตย์แน่นอนนะครับคุณได้ลูกค้าที่ซื่อสัตย์แน่นอนซื้อของคุณกินแน่นอนนะครับนี่คือหน้าที่ของ SIAM SIDECar ที่จะออกรถพ่วงข้างนะครับที่นะครับสามารถดึงลูกค้าเข้ามาในส่วนตรงนี้ได้นะครับมันคือกลยุทธ์อย่างหนึ่งที่เราสามารถที่จะ ปรับใช้นะฮะได้ทุกธุรกิจไม่ว่าจะเป็น ของกินนะครับโทรศัพท์มือถือก็มีแล้วนะครับ การตลาดนะฮะคอนโดมิเนียมเอารถพ่วงข้างอันนี้ไปเหมือนกันทำตลาดทำกลุ่มพวกงานอีเวนต์นะฮะ อะไรล่ะโอ้เยอะขายขนมจีนกล้วยแขกโรตี เฉาก๊วยนะฮะโอ้โหครอบคลุมพื้นที่ไปได้เยอะมากนะครับ SIAM SIDECar นะครับรถพ่วงข้างที่ทำให้คุณประหยัดค่าเช่านะฮะค่าเช่า ประหยัด ค่าใช้จ่ายในการลงทุนได้เยอะนะฮะแล้วก็คืนทุนไวนะครับวันนี้ SIAM SIDECar ก็นะครับมาขอแนะนำรถพ่วงข้างแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีรถตัวอื่นๆที่ลูกค้านะครับลูกค้าได้รับรถเนี่ยเราก็จะมาคุยกันนะว่าโอเควันนี้ลูกค้า อะไรล่ะขายโรตีกรอบลูกค้าขายน้ำขายกาแฟวันนี้รับรถไปแล้วก็จะมาแนะนำรถในส่วนของแต่ละส่วนนะฮะอย่างพวกไอติมไอติมก็จะมีถังน้ำแข็งนะครับก็ลูกค้าก็จะไปทำธุรกิจหรือว่าใครอยากสนใจแบรนด์นะฮะเอาไปทำแบรนด์ไปรับไอติมเขามาขายก็ได้เรายินดีที่จะแนะนำนะฮะเรายินดีที่จะแนะนำหรือว่าฝากเว็บไว้ในเว็บของเราก็ได้นะฮะ ยินดีนะฮะยินดีทุกคนนะฮะลูกค้าทุกคนที่ชอบทำธุรกิจนะฮะอย่าลืมนะครับธุรกิจเมืองไทยนะฮะจะโตได้เพราะ SME นะฮะเราอย่าอาศัยต่างชาติเยอะนะครับเพราะว่าเงินทองมันก็รั่วไหลออกไปนะครับคิดแบรนด์เองทำเองทำอะไรได้ทำหมูปิ้งได้ทำนะครับทำอะไรอ่ะทำขนมจีนได้ทำโรตีได้ทำนะครับทำแบรนด์ตัวเองนะครับแล้วเมืองไทยนะครับเมืองไทยจะรวยเพราะ SME นะครับวันนี้ SIAM SIDECar นะครับขอขอบคุณท่านลูกค้าที่ติดตามนะครับคลิปตัวนี้นะฮะก็ ขอทิ้งท้ายไว้ว่านะครับ อยากให้คนไทยทุกคนทำธุรกิจนะครับเป็นธุรกิจขนาดเล็กๆแบบนี้แหละนะครับเป็นตัวทำเงินได้อย่างดีเลยนะครับวันนี้ขอสวัสดีและขอบคุณมากนะครับท่านลูกค้าครับผม